สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะ มาค่ะ มาต่อกันเนาะค่ะเนาะ ย่างไปนำกันละจ้ะ ไปหาเห็ดผึ้ง เห็ดอะไรที่กินได้แล้วก็เอาหมดค่ะ ออกมาแต่เช้าแต่เสี้ยวเลยค่ะ ตอนตอนนี้จักโมงแล้วบุ ยังไม่หยุดกินข้าวกันเลยจ้ะ
โอ้ยคนกินเห็ดมาแล้วเหรอเก็บไป
ฮะ
กินอย่างเดียว
ฮะ จ้ะ ไปไปแค่น้ำกันค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะ ผึ้งเกาลัก คือมีดอกเดียวโดดๆ จ้าพี่
อะไรนะไอ้ไอ้ที่สุด
อ๋อจ้ะ
โพโพมชอบรวมเนาะ
ใช่
สวยมากนี่
โอ้ยนี่นี่เจอแล้ว เจอแล้วจ้ะ เจอแล้วจ้ะ ดอกตะมุตะมิเลย อุ้ยรอบนี้น่าจะมาแรงอยู่ อือจ้ะ สวยคัก ว้าว ฝนมาแล้วพี่น้อง เห็นอเมริกาเขาเจ้ายามมันโพงสิเขาเจ้าขวเบิงเนาะ เดี๋ยวเจออีกแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เห็ดอะไร อ๋อตอนนี้หนูมาแล้วนี่ ตรงนี้หนูมาแล้วเด้ นึกว่าเห็ดเห็ดหิน เห็นหินนึกว่าเห็ดจ้ะ พี่พรบอกให้เดินข้างทาง แล้วเลาะไปเรื่อยๆ
มีเสียงเคี้ยวเลยเนาะ
ผึ้งเลือดจ้า <laughs> ขอหัวแล้วกันเอาขาไป
เจอแล้ว
นี่ ขึ้นโดเดเลยจ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะ เจอแล้วจ้ะโอ้ โอ้ สวยๆ โอ้ย
จบคลิปนี้ไว้
ป๊าด นุ่น เจออีกดอกนึงอยู่นี่จ้ะ นี่สองดอกสามดอก
ตีบอกสองดอก
<laughs> มาเด้อจ้า เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ
ตีสะใจได้
ฝนตกแล้ว
ผึ้งหวาน
อืมสะใจ
จะไปอีกป่านึงนะคะกำลังตอนนี้เรากำลังจะเดินออก
สะใจแล้วจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณ กำลังใจให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
ไหนเนาะพี่พรเจออีก ช่องดอกช้ำดอก อยู่ไหนเนาะพี่พรเจอ
นั่นขึ้น
อ๋อข้างตรง
แล้วก็จะมีเด็กโดดข้างหน้า
เอ้า หนูมาตรงนี้ทำไมหนูไม่เห็นเนาะ นี่ เปิดออกมา เปิดออกมาจ้าอุ้ย พาด <laughs> ไหนเนาะพี่พรข้างหน้าโอ้นู่นน่ะ power อยู่จ้ะ เห็นละเห็นละเห็นละ ปาด ดอกบักใหญ่ อู้นั่นดอกมีอีกมีอีกข้างใน บักใหญ่แล้วจ้ะ
ตั้งหัวบ่
พอได้อยู่เนาะ มีดก็มีแต่ยังไม่ตัด คานลงไป ก้มลงไปจ้ะ โอ้ย เฮ้ย มีอีกไหม บ่มีแล้วเนาะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดอกงามๆจ้ะ โอ้โหนอนนอนรอเลยจ้ะ นอนรอเลยค่ะ โอ้ย งามค่ะพี่น้องเอ้ย ซอนเฮ็ดบานเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขา เก็บเลยพี่ ใช่บ่ ใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้ฝนตกแล้วมันจะมองง่ายเพราะหัวมันจะเลี่ยมๆเนาะ หัวมันจะเป็น เลี่ยมๆมองกองอยู่ จ้า เดี๋ยวเด้อ หัวมันจะมองกองอยู่
ฝั่งนั้นไม่เกี่ยว
ไหน คนละฝั่งกันเลยเรา
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
คิดว่าไม่ใช่เด้เราเปิดหัวใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่จ้ะหัวแดงๆเมียงๆนี่แหละ
นี่นี่แหละ
นี่
เป็นเพื่อนกันเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น
จ้ะ หัวเม่งๆมันนี่แหละ แม่นแล้ว
นี่โอ้โหขาใหญ่
<laughs> โอ้ค่ะตัดขาก่อน
โอ้หนึ่งขาใหญ่
จ้ะ <laughs> วิธีตัดขาเห็ด
บางทีบางคนอะทำไมตัดอย่างนี้
ต้องนั่งอย่างนี้นะคะ
อืม
หนีบขาไว้
หนีบขาไว้ หนีบขากล้อง
หนีบขากล้องไว้ เอฟ ซี ถามหนูว่าทำไมหนูตัดเก็บเห็ดได้สองมือกล้องเอาไว้ที่ไหนบอกเงี้ย <laughs> หนูว่ากล้องก็อยู่
เออแล้วเวลามันอยู่บนหัวน้องตีน้องตีมองเห็นได้ไง
อยู่ ไม่มันไม่อยู่ในหัวอยู่อยู่ในอกหนูไง
เออนั่นแหละมองอ๋อแล้วก็ก้มไปเงี้ยเหรอ
หนูก็ก้มดูจ้ะ
อืมพี่ก็มีอยู่สองพี่ใช้มันสิ
เอ๊ะอะไรนั่นน่ะ ใช่ไหมตรงข้างๆพี่อ่ะนี่ตรงขานี่
เนี่ยเหรอ อ๋อนั่นไอ้ลูกอันนั้นแหละหลอกตา
อืม หลอกตาเรา นี่แหละ ป๊าดอันนี้
เดี๋ยวพี่ไปนี่ก่อนเดี๋ยว
จ้าจ้ะ อันนี้ตัดออกด้วยค่ะมันเป็นเชื้อรามันนิ่มด้วย
เข้าห้องน้ำ ระวังตัดขา
จ้ะ ตัดขา เราจะไปป่าใหม่กัน
โอ้โหนี่
อืม
กวางมันพูดเราแต่หัวป่ะ
จ้า
เอาเมื่อกี้ดอกใหม่เปิดพูดใหม่ลืมพูด
เอาพูดใหม่ก็ได้ เดี๋ยวไปตัดอีกรอบนึงทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอยู่บ้านจ้ะ ก็จะไม่ได้เกลี้ยงเกลาเท่าไหร่เด้อ อ่ะอีหยังไปต่อจากจุดมูดจุดมีดอยู่ เกือบไปแล้ว เกือบไม่เห็นนางแล้ว คิดว่าเห็ดอันนี้จ้ะนี่ว่าเห็ดอันนี้ที่แรกนะคะ ต้องเดินดีๆนะนี่ มองดีๆเนาะนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเห็นบ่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  แต่บ่เลี้ยวกลับหลังก็บ่เห็นจ้ะ เห็นบ่ สะออนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเห็ดบ้านเพิ่นโพดพ่ออีหลีจ้ะ เดี๋ยว โพดโพอีหลีเลย ฝนตกใส่เพิ่นมันแนมง่ายเหมือนที่นี่หัวมันเหลี่ยม เหลี่ยมบับมาบอยู่จ้ะ หัวเหลี่ยมมับมาบอยู่ เดินจับจอบไป เห็ดข้าวแป้งก็หลายหลายจ้ะ อุ้ย นกตกใจ คุณนะคะพี่น้องงามบ่ งามเนาะจ้ะ ดูดอกใหญ่ๆเพเวอร์เพเว แล้ว มันก็เป็นตำมันยางอีหลีได้จ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแม่ เพราะว่าแพ้แว่อยู่จ้ะ จุมุจิมิอยู่ ปาดยุง ยุงเลยอีหยังพี่น้อง แต่ว่าฉีดอันนี้มาแล้วล่ะจ้ะ ปาดดอกนี่ ขาแข็งโป๊กเลยจ้ะ ขาแข็งโป๊กเลย เอา ตัดแล้วก็ทิ้งไว้ในรูเขานี่แหละ อุ้ย นั่นว่าละตัว หัวจะหัก นี่เป็นเชื้อรา จ้า จ้าพี่ จะไปจ้า แล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มันมีตรงนี้นะจ๊ะ มีตรงนี้มันมีตรงนี้ เดี๋ยวโดนโดนโดนรอยกินไปนี่ค่ะ เห็นบ่ ห้อยกินนี่ ดอกหนึ่ง โอ้ยบอแมน เห็ดผึ้งหวานนี่แหละจ้ะพี่ แต่มันโดนรอยนี่นะนี่นี่กำลังตะมุติมิเลย
ดอกเบลเลอร์เลย
จ้ะจ้ะโอ้ย นู่นนะข้างหน้าน่ะ ตะมุตะมิพี่วันเก็บเลย มันกำลังออก
โอ้ยมันโดนไม่กิน
โอ้ยหมานอยู่เด้อจ้ะปลานี่ ปุ๊บงาน ขาได้อยู่ ได้อยู่จ้ะนู่นนู่นนู่นเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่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  โอ้ยสวยสวยสวย นี่ entertain เอฟ ซี หน่อย
โอ้ยกวางก็
กวางก็ชอบเด้ entertain ก่อนเด้อจ้ะ
พี่พูดเบาด้วย
เออ
โอเคลูก
entertain ลูกค้าก่อน โอ้ยโอ้ยพี่พรหนูรู้แล้วแล้วหนูจะพาดูอะไร
รู้อะไร
นี่เดี๋ยวหนูพาดูอะไร มาช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ไหน
เดี๋ยวมานี่
เดี๋ยวเอานี่กัน
จ้ะ ตัดออกได้หลายนี่มันอันนี้เด้อค่ะ มันเป็นแมงเด็ดช็อตเด็ด
จะถ่ายช็อตเด็ดให้ดูนะ
นี่จ้ะมันเป็นมันเป็นอันนี้แล้วก็ตบอยู่ตรงเนี้ยปึ้งปึ้งปึ้ง
อ่า
นี่
คืออย่าง
นี่
นั่นแน่
นี่
ช็อตเด็ดอยู่ข้างล่าง
ว่าแล้วนู่นนะนู่นนะ
จ้ะ
โอ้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  ได้ปะ โอ้ยมันเน่า
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาหนูเห็นมันกวงกวง
อ๋อ
มันเน่า
มันมีแล้วใช่ไหม
มันเน่ามันเน่ามันเน่า
มันเน่าช็อตเด็ดเน่าเลย
ทอดเด็ดเน่าเลยอุตส่าห์จะอีกแล้ว
เป็น อุตส่าห์
ลงเองโตโมเตเมะ เป็นบ้าแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดละ เอาขาขึ้นแน่นแท้ มาอีกแล้วเห็ดไอ้ฝน ฝนมาอีกแล้วไปแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปป่าใหม่กันเนาะ
จ้ะ ป่านี่พอแล้วไปดูสัมผัส
เดี๋ยวก็ไปคณะทะเล
จ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลุยป่าคณะทะเล เจอจ้ะ คนไม่เคยเห็นก็จะตื่นเต้น คนเคยเห็นเขาก็จะเฉยเฉย <laughs> เขาจะบอกว่าเจอแล้วจ้ะ
วันนี้เราต้องทำเห็ดนะ
ใจวันนี้ต้องทำเห็ดนะคะ
ใช่ วันนี้มีคนทำกับข้าวนะคะ
วันนี้มีคนทำกับข้าว
สบายจริงเลยเอ้ยไม่ต้องทำค่ะ
จ้า <laughs>
สามีไม่เคยทำวันนี้
สามีกุ๊กเก่าเขาทำ กุ๊กยอนเขาทำ โดนกินพี่น้องนี่จ้ะว้ายนึกว่าแมน นึกว่าพ่อแมนจ้ะ นึกว่าไม่แมนนึกว่าไม่แมน เนี่ยโดนขา พูดนะ วันนี้ วันเด้อเดี๋ยวเด้อ ลองมึง นี่ดังกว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 ง บ่แม่นดอก อุ๊บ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  อันนี้สิอันนี้สิ หัวหายแต่ขาได้อยู่จ้ะ ไปไปต่อ นู่นจ้ะพี่พรนั่งเก็บอยู่นั่น อ๋อเขาปั่นจักรยาน เขามาปั่นจักรยานจ้ะ เหมือนกัน โอ้ยได้บ่หัว บ่ได้จ้ะเป็นเชื้อรามันได้อยู่ใช่ไหม โอ้ยนึกว่าใช่ไม่ใช่ เป็นใบไม้ บ่ จ้าพี่น้องค่ะตอนนี้เขาก็จะออกแล้วนะคะเนาะได้มาคนละตะกร้าของพี่พร ตะกร้าเบ้อเร่อเลยของตีก็ได้ เยอะค่ะ โอ้ย ได้หลายจ้ะ แล้วเขาก็สิออกกันไปเลยโอ้ย
เอ็ดไอ้นี่เด็กคนละ
เกาลัก
คุณยาก
โอ้ยมันตัด <laughs> หาขาด
ตายแล้ว
ขาเละจ้าพี่น้องค่ะตอนนี้เขาก็สิเดินออกแล้วจ้ะ เนาะยังไปหารถแล้วเดี๋ยวเขาจะไปปลาไม้กันนะคะแล้วก็จะไปเบิ่งขนาดทะเลต่อนะคะเนาะ เขามาเบิ่งคลิป นี้แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ตีกับพี่พรนี่เด้อจ้ะ ตะลุยตะลอนบายพี่พรนะคะช่องพี่พรเนาะแล้วช่องตีกับ Chutikan Channel แล้วจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะชาวจะมีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องมาได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็ โอเคค่ะไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่จ้าพี่น้อง ตีได้มาตะกร้าหนึ่งผลค่ะมีทั้งเห็ด เอ่อผึ่งค้าเลือดเอ้ยผึ่งเลือด ผึ่งเกาลักนะคะ ผึ่งหวานนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะได้มาเต็มตะกร้าด้วยจ้ะสองตะกร้าสองคนจ้าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ รอชมคลิปเต็มนะจ๊ะเนาะ นะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ